สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพ้อครับพ่อใหญ่หมายสายบันเทิงคือเก่าครับพ้อกับลุงหมายสายบันเทิงคือเก่าครับผม มื้อนี้ก็ สิมาบอก วิธีการ เลิกสูบยา วิธีที่ว่าผม เลิกได้ ย้อนวิธีนี้ ครับ ก็คือ วิธีหักดิบ หักดิบนี่มันเป็นวิธีที่ยาก ที่ผมเลิกได้ก็เพราะว่าหักดิบ หักดิบนี่มันที่ได้ผลประมาณ 8-90% ที่ว่าคนที่เลิกอยากเลิกสูบยาคนเลิกสูบบุหรี่นี่เลิกได้ประมาณ 8 หรือ 90% ครับผม ก่อนอื่น วิธีการหักดิบนี่มันมีอยู่สองอย่างสองแบบ ก็คือแบบที่หนึ่งนี่ก็คือว่า เตรียมตัวเตรียมใจให้พร้อม ตั้งใจตั้งเป้าในใจให้มันดีให้มันได้ว่า สิต้อง หักสิต้องเลิกให้ได้ประมาณ สมมติว่าสิเลิกให้ได้จัก อาทิตย์หนึ่ง ตั้งเป้าไว้ อาทิตย์หนึ่ง ตั้งเป้าไว้อาทิตย์หนึ่ง สมมติว่าอาทิตย์หนึ่งแล้วก็ตั้งให้มันได้ก็เฮ็ดให้มันได้1อาทิตย์ สมมุตินะ หักวิธีการหักดิบนะ ก็คือ ตั้งเป้าไว้1อาทิตย์ บอที่ว่าโดยที่ว่าบอแตะต้องเลยบอแตะต้องจักเม็ดเลยบอกเพราะว่าที่เลิกปุ๊บเลิกเดี๋ยวนี้ปุ๊บก็คือเอา อุปกรณ์เกี่ยวกับยาสูบนี่เอาทิ่มให้หมด เป็นยาสูบเป็น กับไฟเป็นที่เคลียร์บุหรี่เนี่ยเอาทิ้งให้หมด แล้วก็ตั้งใจ บอก ญาติบอกพี่บอกน้องบอก เมียบอกลูก ว่า สิเลิกสูบยาได้สัน สิหักดิบเลยสัน ให้เป็นกำลังใจให้แน่ เจ้าต้องเป็นกำลังใจให้ข่อยเด้อเฒ่าข่อยที่เลิกยาสูบเด้ข่อยสิเฒ่าเลยสัน อันผู้เมียนั่นก็ต้องเป็นกำลังใจให้เขาเด้ผู้สำคัญที่สุดก็คือเมีย ตั้งเป็นกำลังใจให้เขาว่า ค่อยเบิ่งค่อยแนมเด้ว่าเจ้าห้ามสูบเด้เจ้าเว้าแล้ว เจ้าสัญญากับข่อยแล้วว่าเจ้าสิเซาสูบ เว้าเลย เจ้าสัญญาข่อยแล้วเด้ บอกแนมมาเลยว่าอย่าสูบเด้ ต้องให้มัน ต้องเป็นค่อยเบิ่งเจ้าผู้เมียนี่ต้องค่อยเบิ่งว่า บ่ให้สูบ เจ้าต้องคอยไปให้มันได้เด้เฒ่าซั่นแล้วเฮาก็บอก เฮาที่เฮาก่อนเฮาที่เฮามา เลิกสูบบุหรี่นี่เฮาต้องศึกษาว่า โรคที่เกิดจากการสูบบุหรี่นี่ มันมีหลายแนว มันที่มีในควันยาสูบนี่ที่มีสารพิษถึง400ชนิด400ชนิดพุ่นเด้ แล้วก็สารก่อมะเร็งอีก60ชนิดอยู่ ในยาสูบ โรคที่ว่าเฮาเป็นกันประจำที่ว่าลูก คนสูบยาหลายๆนี่ เป็นโรคนี่ต่อก็คือโรคถุงลมโป่งพองหลอดเลือดอักเสบเรื้อรังเสีย หลอดลมอักเสบเสีย โรคมะเร็งปอดจังเสีย โรคหัวใจถุงลมโป่งพอง ถุงลมปอด อุดกั้นเรื้อรัง บัดนี้อันได้ใช้เครื่องช่วยหายใจดิ อันนี้ แค่ถุงลม เป็นถุงลม มันจะมีสารพิษอยู่ในยาสูบนี่400ชนิด สารก่อมะเร็งอีก60ชนิดอยู่ในไอ้ ควันบุหรี่นี่ บ่ว่า ผู้ที่สูบเองหรือว่าผู้ที่อยู่ใกล้ชิดเป็นลูกเป็นเมียคนในครอบครัวนี่ มันสิติด มันสิถือกินยามันสิสูดเอาควันยาสูบเข้าไปคือจังอันนั่นแหละคือจังเขาจะว่าบุหรี่มือสองมันว่า ในวิทยุเพิ่นบอกกัน ในโทรทัศน์ผู้ที่สูบบุหรี่บ่ได้สูบคนสูบ บ่เป็นอันตรายซ้ำผู้อยู่ใกล้เคียงเด้ผู้อยู่ใกล้เคียงนี่ ติดถือกินควันเขาสูบนี่โอ้ย เป็นอันตราย ตัวนั้นเป็นบุหรี่มือสองเขาว่า สูบบุหรี่มือสองหั่น คือจังอันนั้น เพิ่นบอกกันในวิทยุหั่นจื่อไว้ ถุงลมโป่งพอง หันใจบ่ได้ดิ เป็นมะเร็งในเลือดในเส้นเลือดเด้เป็นมะเร็งเป็นโรคหัวใจ ส่วนใหญ่นี่เป็นโรคหัวใจ ผู้ที่ว่าอันนั้น สูบอันนักๆคือจังเนี่ยวันนั้น ที่ไอ้ที่เอียงที่ผ่านมาเนี่ยวันงดสูบบุหรี่โลก เพิ่นก็รณรงค์บ่ให้สูบแม่นบ่ เพิ่นก็ใส่มีความขวัญความหยังขึ้นพอดีมันท่วมกับโควิดพร้อมเพิ่นว่า อิหยังอ่ะ ไอ้ติดบุหรี่ติดโควิด เสี่ยงตายสูง เลิกสูบเลิกเสี่ยงพะนะว่าคำขวัญวันงดสูบบุหรี่โลกหั่น ติดบุหรี่ติดโควิด เสี่ยงตายสูง เลิกสูบเลิกเสี่ยง มันนะ <laughs> คำขวัญเพิ่นให้จื้อไว้เด้บ่แม่นเด้เขาต้องตั้งใจให้มันได้เด้ หักดิบนี่หักวิธีนี่ก็บอกเขาบอกลูกบอกเมียให้มันดี บาดนี้ ผลเสียของมันนี่หลายแห้งการทั้งสังคมนี่คันเฮาสูบติดคักๆนี่บ่นอกจากสุขภาพที่บ่ดีแล้วนี่ เสียเงินทันทีหนึ่งซื้อยาสูบนี่เสียเงินทันที สอง สุขภาพบ่ดีสุขภาพเสื่อมลงเสื่อมลงเสื่อมลง ขาดความมั่นใจขาดความไว้วางใจ น้ำลูกน้ำเมีย ก็ที่ตัวกลายเป็นคนตัวคนหยังไปเด้เอาเมียใดก็ว่าจะสิเลิกเอาเมียใดก็ว่าจะสิเลิกตัวเขาเด้ตัวเขาว่าสิเลิกเอาผู้สาวจีบผู้สาวนี่ ผมบ่สูบยาเด้ล่ะผมบ่สูบยาว่าท่านเพิ่นเว้าบัดไปอยู่นำเขาก็อยู่ไปอยู่มากสูบคือเก่าเอาเมียใดก็ตัวเขาเมียใดก็ตัวเขา มีลูกคนนึงก็ว่าสิเศร้าก็บ่เศร้า มีลูกสองคนก็ว่าสิเศร้าก็บ่เศร้าเด้ นั่นละมันเลยกลายเป็นว่าเขาบ่ไว้วางใจ ตัวเขาดี อันนี้อะไร แต่สุดท้ายเสียชีวิต ก่อนวัยอันควร นะอย่าลืม เสียชีวิตก่อนวัยอันควรคือว่า ไอ้ส่วนที่สิตาย6 70 80บ่แม่น40กว่าตายแล้ว50นิดๆตายแล้วสินะก่อนวัยอันควรนะ มันสูญเสียความมั่นใจความไว้วางใจของลูกของเมียนี่เขาเถอะบ่เสียเฮาแล้วเฮาเป็นคนตัวดี เสี่ยงสูบเสี่ยงหยังเขา บ่ต้องเว้าอื่นไกลคืออย่างผมทุกมื้อนี่ เลิกได้2เดือน3เดือนแรกเมียยังบ่เสียใจอยู่เด้เมียยังว่า ไอ้ แต่ว่าผมใส่วิธีที่2อันหักดิบวิธีที่2คือบ่บอกผู้ใดเลยวิธีที่2เนี่ยบ่บอกผู้ใดเลย บ่บอกบ่เว้าผู้ใดฟังเลย เศร้าเองเพราะว่าเว้าให้เขาฟังเขาก็บ่เชื่อเพราะว่าเจ้าของตัวเขาดู ตัวเขาดีดีแต่บัดนี้ก็ว่าสิเศร้าบัดนี้ก็ว่าสิเศร้าเศร้าแล้วเศร้าแล้วก็บ่เศร้าคือเก่า บ่เศร้าคือเก่าสูบคือเก่าจนว่า เดือนที่2ที่3มาล่ะ อันกินข้าวแลงแล้วปิดประตูรถออกมาปิดเสียงประตูรถดังตึม ตึม จนว่าเมียว่าป้าคือเสียงได้คักได้แน่แต่เสียงสูบยาพะนะ ป้า เสียงได้จังไดยังว่าคนเศร้าแล้วจะบ่เสียความข่อยบ่ได้เฮ็ด โอ้ย เขาก็บ่เสียแล้วเนาะของเคยตัวเขาตัวเขาดูคือหยังนี่อันว่าแต่สิเศร้าบ่ได้ก็บ่เศร้านี่วิธีที่2นี่ผมบ่บอกผู้ใดเลย บ่บอกผู้ใดเลยว่าผมสิเลิกยาสูบผมเลิกซื่อๆนี่เลิก บ่บอกไผ จนว่าเจ้าของมั่นใจว่าเจ้าของเลิกได้บอกผู้ที่แรกคือบอกหลวงพ่อหลวงพ่อเพิ่นมาเฮ็ดบุญเฮียนให้ เพิ่น ถามหากาแฟ กะ บ่อันนั้นบ่มีแล้วกาแฟก็ได้ ผู้ใดสูบยาท่านผู้ใดสูบยาบ่พกกาแฟบ่ท่านจากแล้วผมก็เซาสูบบ่ได้หลวงพ่อท่านนั่นล่ะบอกผู้ที่แรก <laughs> หลวงพ่อนั่นล่ะบอกผู้ที่แรกว่าผมเซาสูบยาแล้วเด้หลวงพ่อท่าน หลวงพ่อผมก็ว่าเซาได้มันก็ดีเพิ่นว่า แต่ไปหาเพิ่นที่แรกก็ยังสูบอยู่เนาะหาหลวงพ่อตอนที่แรก บัดผมเลิกแล้วดิแต่ว่าผมบอกไผดิบ่บอกลูกก็บ่บอกเมียก็บ่บอกผู้ใด วิธีที่สองก็คือบ่บอกไผ เลิกเลยจนว่ามั่นใจว่าเจ้าของเลิกได้จังเว้าสู่เขาฟัง หักดิบ ตั้งเป้าในชีวิตเจ้าของว่าบะ มันบ่ได้เกิดมาพร้อมกูตัวซั่น ยาสูบนี่ พ่อแม่ เอาให้กินคำแรกก็คือน้ำนม ข้าว ตั้งใจไปปานพุ่นดิบ่แม่นเว้าเล่นเด้เว้าอีหลีปานพุ่นตั้งใจอีหลีปานนั้นว่า พ่อแม่ ป้อนคำแรก บ่แม่นยาสูบตัว กูบ่ได้แบกมึงมานำตัวยาสูบนี่กูเศร้ามึงก็ได้ตัวท่าน ตั้งใจเลยตั้งใจที่ตัดสินใจเลยว่ากูต้องเศร้ามึงให้ได้ เพราะว่ากูบ่ได้แบกมึงมานำกูบ่ได้เกิดพ่อมึงมึง เกิดที่หลังกู ให้คิดวางสั่น แล้วก็ ตั้งใจให้มันได้เศร้าให้มันได้ ดันบานนี่เศร้าได้เด้บานนี่เศร้าได้ คันเฮาเศร้าได้ปุ๊บนี่หนึ่ง มีเงินเพิ่ม ขึ้นมาทันทีเลย หนึ่งมีเงินเพิ่มขึ้นมาทันที สองลมหายใจเฮาก็สะดวก สุขภาพร่างกายเฮาก็แข็งแรงเคยดันดีขึ้นตาก็แจ้งสว่างออกตานี่แจ้งออกเลยเด้ตาแจ้งออกกับนั่นเลยตานี่แจ้งออกเลยสมองส่วนหน้าเฮานี่วะออกเลยสบาย ความเชื่อมั่น ในตัวเองว่า เข้าไปหาไผก็ได้ ลมหายใจของเฮา กะบ่เหม็น เสื้อผ้าเฮาก็บ่เหม็น กลิ่นโตเฮาก็บ่มี ความไว้วางใจของลูกของเมียนี่ก็เริ่มกลับมาเด้ เฮาที่เข้าสังคมกับหมู่กับพวกกับผู้ใด เป็นผู้เจ้าใหญ่นายโตเป็นไผก็สร้างหมู่พวกเพื่อนฝูงนำกันนี่ เข้าได้ บ่เหม็นบ่เขียมอายแล้วก็ บ่อันนั้นบ่ให้ว่ามั่นใจให้ว่าไปมั่นใจว่าต้องเฮาเข้าได้บ่ย่านเขาขิวต่อไป <laughs> ว่าง่ายความแม่นน่ะย่านเขาขิว อันเจ้าของสูบยาหลายๆหั่นน่ะ ขึ้นไปหาเขานี่เหม็นตึบพุ่นนี่บ่แม่นสำนึงเด้ แต่เจ้าของนี่ซุมื้อนี่รู้สึกเต็มเลยว่า คนสูบยามาใกล้นี่โอ้โหเหม็นตึบเลย อีหลี แล้วสิ่งสุดท้ายที่ว่าได้กลับขึ้นมาก็คือ ความเป็นชาย อัน น้องชายนี่ แข็งดี ผมสิเว้าแบบมั่นใจเลย 100% เลยว่า เฮาเซาสูบยานี่ สมรรถภาพทางเพศนี่ กลับขึ้นมาประมาณ 70% หรือ 80% เอาคันมันแข็งได้ก็แสดงว่ามันต้องเฮ็ดอย่างอื่นได้สมมุติว่าเฮา ตะกี้สูบคักๆสูบยาคักนี่ บ่แข็งได้ดิตายคอรอ บัดนี้บัดซุมื้อนี่ยามเช้าปวดเหี่ยวตื่นขึ้นมา ตื่นยามเช้ามาแข็งก็ดอ ขึ้น แข็ง เฮารู้สึกได้ในตัวเฮาเองว่าถ้ามันแข็งได้ขนาดนี้ มันต้องเฮ็ดอย่างอื่นได้หลายกว่านั้น <laughs> อีหลี ผมรับประกันเลยว่าความเป็นชายของคุณจะกลับคืนมา สู้ บ่ต้องไปหากินไว้ออกกองออกก้า อย่าสูบเลิกเลย แต่ว่าผมนี่มีตัวซอยผมบ่บอกผู้ใด แต่ว่าผม มีพิน หน่อย ตัวนี้ ผมเอาน้ำมันรถตลอดแล้วก็ผมกะ ไอเล่น เบิ่งคลิปอาจารย์ ใน YouTube แล้วก็เล่นตามเพิ่นแกะตามเพิ่นบ่บอกลูกบอกเมียบ่บอกผู้ใดว่าเจ้าของสิเลิกซื้อยาสูบ จนว่ามั่นใจเลิกได้ จังบอกเขา แล้วผมก็ดีใจ ว่าผมเว้า ให้คนเชียร์ได้แล้ว2 คน 3 คนแล้ว อยู่ในวินเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวผมยังบ่บอกชื่อเดี๋ยว ผมสิ มั่นใจก่อนว่าเขาเลิกได้อีหลี ผมจังค่อยสิ ไปขอสัมภาษณ์เขาเขาก็มาต่อคิวแล้วเดี๋ยวนี้ว่าเดี๋ยวคันผู้หนึ่งที่หนึ่งสัมภาษณ์แล้วผู้ที่สองสัมภาษณ์แล้ว ผู้ที่สามเขามาอีกแล้วมาบอกไว้แล้วบอกว่าย่อม ยินยอมที่ให้สัมภาษณ์ เพราะว่า ผมหันหน้าเขามาทางนี้เต็มที่แล้วเดี๋ยวนี้ผมหันหน้าเขามาทางนี้ว่าคือว่าอยากรณรงค์อยาก ซอยคนให้คนเลิกสูบยา บ่ว่าเป็นพี่เป็นน้องเป็นน้องเป็นนุ่งเป็นพ่อเป็นแม่พุ่นผู้เฒ่าเฒ่าเฮา บ้านเฮานั่นอยากให้เศร้า หมดสมัยแล้วสิมาสูบเดี๋ยวอีกวันที่เท่าไหร่เขาเว้าอยู่นี่ ข่าวออกอยู่นี่ว่า วันที่1 ตุลาเฮ้ยอย่างนี้ล่ะว่ายาสูบสิขึ้นอีก 40% นะครับ ยาสูบขึ้นอีก 40% ขึ้นอีก 40% นี่สิประมาณซองนึงที่ตกประมาณ30 บาทส่วนต่างขึ้นใหม่นี่คือ30 บาท 40% เท่ากับ30 บาท สมมติว่าตอนนี้95 ก็จะเป็น125ซองหนึ่งนะ แต่ว่าคนสูบคนติดนี่จังไดมันก็หาเงินมาซื้อมาสูบ ผมเคยติดเคยสูบมาแล้วนี่ จังไดผมก็อยากผมก็ต้องหาเงินมาซื้อสูบแท้ๆล่ะ เพราะว่าคนติดอันนี้ซอยบ่ได้ ก็ผมก็เลยอยากซอยอยากเหลือว่า ให้คิดซะว่าเงิน125 บาทนี่ ซื้อข้าวก็ได้กินสองคาบ ซื้อข้าวก็ได้กินสองคาบเด้ ให้ลูกไปโรงเรียนก็ได้สองคนมื้อหนึ่ง50 60 บาท 60 บาท มื้อหนึ่ง ลูกเด้ส่งไปโรงเรียนเด้60 บาทหรือ100นี่ให้เขาไปโรงเรียนเนี่ยได้ อยากให้เซาซะหรือบางคนเนี่ยสร้างแรงบันดาลใจสร้างแรงจูงใจเจ้าของ อัน หยอดตู้ตัวเขาเจ้าเฮ็ดจนเขาเจ้าเฮ็ด ในออกใน YouTube ออกในเฟซนี่แหละ สมมติว่า125มื้อนี้125บุหรี่1ซอง เอาไปยัดใส่ตู้ไว้ ยัดไว้แล้วก็ปริมาณว่ายัดไว้ซุมื้อซุมื้อขายจะสูบมื้อนี้125 125 125บันชั่วสิได้ปีหนึ่ง สิได้จักบาท นั่นเขาเจ้าเฮ็ดไว้แต่ว่าของผมบ่ได้เฮ็ดแบบนั้น ผมภูมิใจว่าเฮาเลิกได้แล้วก็ดีใจแล้ว ให้ลูกให้เมียเฮาสบายใจลูกเฮาก็สิบ่ได้นั่น ลมหายใจเขาน่ะมันสิ ได้รับแบบลมหายใจที่สะอาดสดใสสดชื่นของเขาลูกกับเมีย ให้ลูกกับเมียให้ครอบครัวเจ้าของ ได้รับอย่างดีๆจากเขาแล้วก็ถือว่าโอเคแล้วต่อไปเฮาจังค่อยขยายไปเป็นวงสังคมนอกๆไปเรื่อยๆตอนนี้ผมก็สิขยายออกจากครอบครัวผมสิเข้ามา ในส่วนที่ว่าผมทำงาน ตอนนี้ส่วนที่ผมทำงานนี่มีผู้สมัครใจเลิกแล้ว3คน เดี๋ยวผมสิสัมภาษณ์ลงใน YouTube ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่ง จังไดก็คันมักก็กดไลค์กดแชร์ให้ได้เด้อครับอันนี้ยาวแล้ว16นาทีแล้ว <laughs> ยาวแล้วครับมื้อนี้16นาทีแล้ว กะ บ่มีอีหยังหลายกะ ให้ฝากไว้วิธีหักดิบ2วิธี2แบบ วิธีหักดิบ ผมนี่สำเร็จด้วยวิธีหักดิบ เอาซ้ำนี่ฝากไว้ซ้ำนี่ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจให้ครับพี่กับน้องกับน้องกับนุ่งกับลูกกับหลานคันผู้ใดถูกใจ และก็ช่วยกัน แชร์ ผมจะลงใน YouTube แล้วก็ลงในเฟซนำ เดี๋ยวผมก็จะมาคอยเว้าเป็นกำลังใจเป็นแรงบันดาลใจให้พี่น้อง อีกเรื่อยๆ ครับคลิปนี้ยาวไปแล้ว17-18 นาทีแล้วครับ ก็ขอฝากไว้ส่ำนี้ขอบคุณครับขอให้ฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตาม ขอให้ สุขภาพร่างกายแข็งแรงหายใจสะดวก <laughs> ขอให้ความเป็นชายของคุณกลับมาโอเคครับขอบคุณครับ